สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับโต้งปุ๊บปั๊บออนทัวร์นะครับช่วงนี้ห่างหายกันไปนานนะครับไม่ค่อยได้ลงถี่นะครับเพราะว่าติดงานหลายอย่างนะครับงานหลายอย่างต้องขออภัยด้วยนะครับ FC ทุกท่านนะครับมาเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับกับเจ้า MAZDA 2 นะครับว่าไปถึงไหนกันแล้วไปดูกันครับณตอนนี้นะครับผมก็นี่นะฮะ เสร็จเรียบร้อยนะครับ กำลัง เอาลงจากแท่นนะครับน่าจะเป็นวันจันทร์นะวันนี้ก็ วันที่8สิงหาคมนะครับช่างสถิต จะเอาลงลิฟต์ตายไม่ได้ใช้นาน <laughs> ช่างสถิตก็ไล่ไฟไล่อะไรอยู่นะฮะเดี๋ยววันจันทร์น่าจะได้เอาลงนะครับนี่นะครับท้ายเป็นยังไงสวยงามนะครับกลับมาคืนสู่สภาพเดิมเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ คันนี้ นะครับนี่ช่างเฟรมลุยนะครับงมอยู่2อาทิตย์นะ2อาทิตย์ ลูกค้าก็เพิ่งกลับไปเมื่อกี้นะครับบอกว่าไม่เร่งไม่รีบนะครับ นี่ด้านในเรามาดูด้านในกันดีกว่านะฮะนี่นะครับ ด้านในก็ตอนแรกเนี่ยมันยุบเข้าไปเนาะมันยุบเข้าไปแล้วมันบิดนะมันบิดหมดเลยก็ต้องไล่ดึงไล่จับไล่จับแล้วก็กดมันลงมาอีกนะครับให้พื้นมันเสมอกันนะทั้งซ้ายและขวา ก็นี่นะฮะ เหล็กซุ้มล้อก็ใส่เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็ตีสนอกสนิมก็ขึ้นหมดแล้วนะครับตอนนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราทำขัดออกอีกทีนึงแล้วก็พ่นสีกันสนิมเข้าไปนะครับพวกอย่างเงี้ยฮะ เห็นไหมทางเฟรมไล่อาร์คไล่อะไรไล่จับหมดละนะครับ ก็โอเคนะครับอาจจะคลืดคลาด <laughs> มันจะดูอาจจะคลืดคลาดหน่อยนะครับคลืดคลาดนะเพิ่นว่าซ่านนะ นี่เราก็ลองฝาตรงฝาท้ายใส่ยงใส่ยางอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมแล้วก็อันนี้นะฮะ ก็ใส่ยงใส่ยางลองดูนะครับว่ามันได้ไหมนะยางไม่ดึงไม่ตึงไม่อะไรก็โอเคนะครับแล้วก็ปิดฝาท้ายตั้งฝาตรงฝาท้ายอะไรก็โอเคหมดแล้วนะครับ ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาตอนนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกระชนก็ใส่รองเรียบร้อยนะครับตรงนี้ก็ตะคงตะเข็บโอเคไฟตรงไฟท้ายได้โอเคไม่มีปัญหา อึ๊บ นะครับเดี๋ยวเรามาดู ด้านประตูกันดีกว่าเอ้าทำไมอ๋อมันใส่ช่างเฟรมเขาใส่กรนะครับนี่ ดึงกรออกมานะครับลองประตูเรียบร้อยนะฮะลองประตูเรียบร้อย นี่บานผอกบานพับใส่กันหลอกกันเลยนะฮะ เสาเก๋งก็ปกติเขาจะมาเป็นท่อนอย่างนี้นะท่อนขึ้นมาไม่เอานะครับก็คือเน้นพยายามเน้นให้เดิมที่สุดนะเดิมที่สุดแล้วก็ ให้ของเดิมอยู่อย่างอ้าที่สุดคือตัดท่อนล่างนะครับ ท่อนนี้ก็ยังอยู่นะท่อนที่ยึดบานพับประตูตัวบนก็ยังอยู่แต่เอาตัวล่างนะครับเปลี่ยนใหม่ ก็ดูตะขอกตะเข็บไล่ ทุกอย่างโอเคนะครับโอเค อันนี้ช่างเฟรมลุยนะครับช่างเฟรมลุย ไล่ศอกไล่สันนะโอเคนะครับอันนี้จากโรงงานมานะไอ้โป่งเนี้ยนะครับ แก้มนี้จากโรงงานมาก็ยังถือว่าต้องมานั่งไล่นี่อีกเห็นไหมฮะว่ามันก็ไม่เป๊ะนะแต่ละคันอย่างที่ผมบอกนะครับว่าแต่ละคันในการบิดตัวการใช้งานของลูกค้าของเจ้าของรถแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับออกมาเนี่ยบางคนออกมาเสียบโค้งเสียบซ้ายเสียบขวาเหมือนผมเนี่ยผมซอกแซกซอกแซกตลอดนะ <laughs> นะก็ประมาณนี้มันก็ไม่เหมือนกันนะครับตรงนี้ก็ นี่นะฮะ ไล่ตะขอตะเข็บตอนแรกที่ผ่าออกเห็นไหมก็เอามาเชื่อม ไล่หมดละนะครับแล้วก็เจีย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 แล้วก็ยิง powder coat body shoot เข้าไปนะครับตัวนี้ก็จะซีลเหมือนของเขาเลยเห็นไหมอันนี้ของเดิมเขาจะเป็นอย่างนี้เราก็ต้องมาซีลเหมือนของเขานะครับ ก็ประมาณนี้นะประมาณนี้ นี่นะฮะเห็นไหมครับ ประตูเขาจะมี ไม่มีแป๊บนะครับแต่เหล็กนี่หนาหนาอยู่ประมาณ2มิลได้นะครับ2-3 มิลได้นะ2-3 มิลได้ เหล็กสารตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเหล็กเนื้อเดียวกันกับตัวนี้นะครับแต่ว่าพับมาให้มันแข็งขึ้นมาแค่นั้นเองไม่มีแป๊บนะครับประตูหลัง ไม่มีแป๊บ กรอนลองดูเรียบร้อยนะครับกรอนใหม่นี่ ซิลิโคนยังอยู่เลย นะลองเรียบร้อย โอเคกรุบกรับนะครับ ยังไม่ได้ใส่ยางขอบประตูนะซุ้มล้อเป็นยังไงมาดูนะครับตัวคานนี่ตอนแรกใส่คานเหล็กตัวเนี้ยนะฮะ ใส่คานล้อไม่ได้นะครับใส่คานล้อไม่ได้ก็ต้องร่างดึงใหม่นะครับตอนแรกเป็นรูปเป็นร่างแล้วก็มานั่งดัดพวกนี้ใหม่นะครับ ดัดจับจิ๊กจับอะไรใส่เนาะก็เรียบร้อยแล้วครับใช้งานได้ปกติแล้วนะ ซุ้มล้อนี่เห็นไหมสวยงามนะครับเชื่อมยึดนะ รอยเชื่อมเยอะมากนะครับ ต้องยิง powder coat เยอะๆเลยแหละนะ นี่นะครับไล่เย็บไล่เย็บไป ตามนี้ นะ ด้านหน้าประตูเป็นยังไง ก็ปานตามนี้ครับ นี่ เห็นไหมฮะ เย็บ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  นะครับ ก็ตัดท่อนครึ่งนะครับท่อนครึ่งลักษณะนี้อาจจะเปลือกนะเห็นไหมมันจะมีแค่เปลือกนะครับเปลี่ยนแค่เปลือกนอกนะครับตัวซับในยังอยู่เหมือนเดิมนะซับในยังอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเราเปลี่ยนแค่เปลือกนอกนะเปลือกนอกแค่นั้นเองนะครับ นี่ ด้านล่างเป็นยังไงนี่นะครับก็ช่างเฟรมไล่เย็บนะครับ ตะคงตะเข็บขนาดตะเข็บเท่าเดิม โอเคมีเว้ามีอะไรเหมือนเดิมหมดนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเว้าให้ใส่ลิฟต์ใส่ฮิปลิฟต์อ่ะได้นะครับขายื่นลิฟต์ โอเคนะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปส่งเข้าแผนกสีนะวันจันทร์นะครับวันนี้วันที่18 สิงหาคมนะครับ18 สิงหาคม วันที่8ผู้ผิดนะ <laughs> 8 สิงหาคมนะครับพรุ่งนี้วันอาทิตย์นะวันนี้วันเสาร์วันอาทิตย์ก็ วันที่9วันที่10นะครับวันที่10วันจันทร์นะครับวันจันทร์ที่10ก็เดี๋ยวเอาเข้า แผนกสีนะครับสไลด์ลงจากนี่ไปนะประมาณนี้นะครับ ยังไงช่างเฟรม หัวฟูแล้วครับตอนนี้ <laughs> ก็เรียกว่างมอยู่2 อาทิตย์นะครับ <laughs> ไม่ไหวนะครับ หนักอันนี้หนักหนาสาหัสนะครับหนักหนาสาหัสก็นี่นะฮะสวยงามแล้วนะครับ เป็นยังไงเจ้า Mazda BT นะครับ วะ BT เพิ่นวะ Mazda 2 นะครับ Mazda 2 ตัว Sky Active นะ เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ EP นี้นะครับยังไงก็อย่าลืมติดตาม EP ต่อๆไปนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย